นะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังจำได้แม่นเลยครับ ก็กรรมการยังหน้าตาคล้ายเดิมเลยครับ
ไม่ไม่
เด็ก
เลย
เด็กเหมือนเดิม
น้องๆหรือว่าเป็นกำลังใจให้ไหมครับ เชิญครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนเลยครับผมก็ทุกคนที่ที่ให้ดูอยู่ข้างล่างก็คือมีความสามารถกันทุกคนเลยก็หวังว่าเราจะได้เป็นแบบครอบครัวเดียวกันนะครับผมเห็นทุกคนเก่งมากเลยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับ
พี่โอมครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยบอกว่ายินดีต้อนรับครับ เพราะว่าแค่ได้ก้าวมาอยู่ตรงนี้ได้โชว์บน stage นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วเชียร์ให้น้องๆทุกคนนะครับ ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันสู้ๆกันเต็มที่นะครับ
ครับผม
น้ำตาลล่ะคะ
ซุบซิบงุกงิกงุกงิกอะไรกันสองคน
นะฮะนะครับเวทีนะครับไม่ใช่มาจีบ
ตื่นเต้น
มาจีบกันบนเวที
ไม่ต้องมาแซว
เออ
ค่ะก็จริงๆเราสองคนมาจากดาวพลูโตนะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะเห็นดาวดวงใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้กำเนิดขึ้นมาแล้ว ก็รอติดตามเห็นว่าแบบแอบดูน้องๆเก่งกันมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องฟิล์มให้กำลังใจ
ค่ะก็ฟิล์มเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยเข้าประกวดมาเหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวเอง เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้เพราะรู้สึกว่าเสน่ห์มันจะออกมาเอง
ถูกต้อง
ที่ไม่ได้ออก ลงมารักที่สองที่เธอ
ฉันจะไม่ยอม ขอรารอรารอรา ใจมันไม่หายก็ยังไม่ท้อ
จะลบที่หายไปแล้วลบเท่าไรไม่ไปเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลย คิดจะไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้ดี ลบมาแค่ไหน รักฉัน
ครั้งนั้นนี่คือผู้ชนะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังจำได้แม่นเลยครับ ก็กรรมการยังหน้าตาคล้ายเดิมเลยครับ
ไม่ไม่เลย
เด็กเหมือนเดิม
คือแบบว่าคือห้าปีที่แล้วเป็นยังไง คือตอนนี้ก็คือเป็นอย่างนั้นทุกคน ชนะ เพราะว่ามันก็ชนะแค่สองคนไง คนที่ไม่ชนะไม่เป็นไรนะครับถามมองคุณอยู่นะครับ
ไม่แน่ เพราะวันนั้นน่ะผู้ชนะมีสองคน แต่วันนี้ก็มายืนบนเวทีสองคนเลย
สถาพรเอ้ยพุทธพุทธ ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษขอโทษ
น้องอ่านตามป้ายไงตามป้ายตามป้ายที่เขียนไว้ตามมัน
คุณสถาพรดูคุณอยู่นะครับ ผมก็โชว์เสน่ห์ในตัวเองออกมาให้เต็มที่เลยครับผมผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มจะไม่ไหว
ก็อยากขอเอ่ออะไรวะ
อยากขอกำลังใจให้น้องสู้
และนี่คือรุ่นพี่ จี เอ็ม ที วี
ๆเดี๋ยวเพิ่งจบตรงนี้เลยเอาต่อต่อ
เราเราจะเหลือความเคารพไหมเนี่ย
ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
เออใจน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ
หรืออาจจะเป็นศิลปินในสังกัด Riser Music ก็ได้นะ น้องๆมีความสามารถเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะในวันนี้
โอเคนะครับลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับ ศิลปินนะครับจาก จี เอ็ม ที วี นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับมาถ่ายรูปนะฮะต้อนนะครับอ่ะเรียนเชิญได้เลยนะครับทีมงานช่วยดูหน่อยนะครับ นะฮะเซตการถ่ายภาพนะครับ หน้ากระดานเลยอ่ะหน้ากระดานได้เลยใช่ไหมฮะโอเค
เชิญเลยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีนะเช่นเดียวกันนะคะ
โอเคนะครับเรามาถ่ายภาพนะครับ ทั้งหมดร่วมกันนะครับศิลปินในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับวันนี้
ทุกคนขยับทางขวาคนละครึ่งก้าวค่ะ
โอเค ยี่สิบสี่นะขอบคุณทุกทุกคนเลยนะครับที่รับชมกันมาทั้งที่อยู่ในฮอลล์และที่รับชมไลฟ์อยู่ทางบ้านด้วยนะครับหมดหน้าที่ของผมเลโอครับ
และก็จีค่ะวันนี้ค่ะขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะหวังว่าทุกท่านค่ะจะมีความสุขในวันนี้นะคะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ